สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมครับจิ้น ดั้มซิ่งครับ มาดู โอ้รวยเลยบัตร นู่ปอง ไม่โมอย่างนาจ้ะ เรียกไปข้างนอก อืม
มาเรียบร้อยอนุนะมาตลอด
อ๋อ โอ้มาไม่ทันเลยไม่ไม่ต้องลากเลยขึ้นเองเลย ว้า ดู นิดเดียวครับ ก็อย่างน่ะเรียกพระคุณเองใส่ยัน
เนี่ยคุณเองไง
เรียกคุณเอง
โอ้ยเนี่ยเก่งจริงโอ้ยเนี่ยวางกี่บัน
ฮัตโอ้คุณบ้า
ฮัดไอ้คน
อื
นี่ไปเลิกรอบมัน
ม
เนี่ยจะเลิกจะเลิกกี่ทอย
เอาไปท้ายนี่ไป ไป
เพียเด้ง
ไปเนี่ยนี่ไปเล่นเล่นกลางปีงนี่ไป
เจ็ดคันเร่งแม่น อืม
ตกใจ
เจ๊ตะไคร้ตึง
โอ้
แต่ไปไปดึงบอลมามุกเหยมาแล้วบอลปีไงเหรอบอลมาบิตลาด
อืม
จะจ้องเด็กบอลรถ
ค่อยเอาค่อยๆอันนี้ไปตั้ง
ตอนนี้ก็ขึ้นเลยครับ
ขึ้นแล้ว
มาไม่ทันเลยรถไถไม่ได้ลากเลยขึ้นเองโอ้
ลาเฮ้ยมัน
ลากมานอกเฮ้ย นะครับ
เจ้ามันเกิด
จองมันเกิดปิ้นรึดเลยนี่เฮ้มาดูการแกะเชือกครับ
เนี่ยกูช่วยแกช่วยแกเอามีไก่กลัวไหมล่ะ
อืม
ถ้ามีไก่กลัวมันเนี่ยเนี่ย
อีทาตมือรถอาราเซรถสายันเองถ่ายยี่ไม่ร้อย ไอ้ถ่ายเยสายันนะหนุ่ม
ได้ไหม
เงิน
อ่านายเอาไข่ควงมีไข่ควงมั้ง
แกะแน่นเกินเอามาดู
มันจอง รีนนังกรูนกระบวนกันไงจอง
อ๋อ
<laughs>
มันรีนเชื่อเพื่อรีน
นี่มาดูการแกะนิดหนึ่ง
เออ มาลีดูเสื้อเจ๊
เอาว่าไปอาบน้ำเลย
นี่ ต้องกันเรอะกันเรอะมันอย่างนั้นเลย
ต้องกันเรอะก่อน
ครับ
กระเรอะซ้ายกระเรอะขวากระเรอะขวากระเรอะซ้าย
นี่ครับ ดีนะขึ้นไวมากเลยโอ้มาไม่ทันเลย
อ่ะ
กันเรอะอีกกันเรอะอีก
ยุอ่ะ ได้ได้แล้ว
หนูให้กันเรอะอย่างนั้นเลย
ขนาดเอายูยูทูบยังมาไม่ทันเนาะ
นี่ มาไม่ทันเลยโอ้พลาดเลย
อ่า ยูทูบมาไม่ทันเนาะ
ครับ
อ่าโอเค
อ่าโอเคโอเค ครับทีนี้ก็ขึ้นแล้วครับผม อืมช่วยเป็นกำลังใจครับขึ้นพุ่นเลย
โอ้มีกำลังใจเยอะ
นั่นแหละ ครับ งานมีแต่ทีมงานนะมานี่โอ้มึงเลย อืม
นี่หน่อย สวัสดีครับ
อืม
เดี๋ยวแต่จบปลอด
ขึ้นแล้ว รถก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากแค่ นิดหน่อยครับนี่เป็นตรงนี้นิดเดียว
เดี๋ยวนี้จะเริ่มมาตุ้มแตร่
อืม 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 นี่
เลี้ยวเพชรจะดอกกระจายโห
รถเวเรดูร่องรอยนิดนึง ก็ นี่ ไม่ไม่ชินทางครับ ไม่ชินทางเลี้ยวครับ อืม ก็ขึ้นแล้วครับ นี่ขอบคุณทีมงานที่ที่มาลากนะผมนี่ อืม รถไถครับมาลาก ครับ รถดึงก็ไปแล้วขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชมมาตัวให้บัตร ก็เสียหายเล็กน้อยครับ อ่าเตลิดทางครับไม่ไม่ไม่ เตลิดทางมา